เสียงมันได้เลยพี่
เหรอ
ข้างในได้ยินหมดเลยด่าเลย
เหรอ เหรอเหรอชัดเจนไหม วันนี้ จะพูดคันนี้ก่อนได้ปะเพราะว่าคันนี้มันมีอะไรน่าสนใจเยอะสวัสดีครับสวัสดีครับก็มาพบกับผมนะครับเช่นเดิมนะครับที่กฤษฎาคุคานะครับวันนี้นะครับผมก็มากับรถตู้เริ่มต้นที่ปีใหม่ก่อนนะครับเริ่มต้นที่ปี 2014 นะครับกับรถสวยๆนะครับให้ดูก่อนนะครับรถปี 2014 ราคานะครับ 699,000 บาทวันนี้เราไม่ขายนะเราจะขายอยู่แค่ย้ำนะครับย้ำ 679,000 บาทเครื่อง 3,000 ดีเซลนะกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวนะครับนี่มาแล้วครับน้องทูเชิญครับเข้ามาเลย
ครับผมสวัสดีครับ
นะเข้า มานะครับ
สวัสดีครับว่าไงครับคุณหนึ่ง
คันนี้ปี 14 นะครับ
คันนี้ใช่ครับผม
พาดูเลยนะครับวันนี้ขายในราคา 679,000 บาทนะ
อันนี้ราคาโปรโมชั่นมาผมแว่วๆมานะว่าราคานี้นะครับผม
ใช่ ใช่ใช่ครับราคาโปรโมชั่นนะครับ
ดูทะเบียนให้ดีนะครับทะเบียนฮร6300นะครับป้ายฟ้าแท้แต่กำเนิดนะครับจาก
นะครับ
699,000 บาทนะครับผมรถเป็นรถปี
ใช่ครับ
2014 นะครับดูจากกระจังหน้านะครับแน่นอน
เดี๋ยวผมดูให้ครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่
นะครับผม เป็นกระจังหน้าใหญ่แล้วนะครับผมรายละเอียดตัวรถเลยดีกว่าพี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบอยู่แล้วนะครับผมด้านหน้าแบบนี้นะครับเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับกระจังหน้าใหญ่แล้วนะครับก็คือตั้งแต่ปี 2014 ขึ้นไปนะครับไฟใหม่ กระจังหน้าใหม่นะครับผมสวยงามนะครับไฟตัดหมอกสวยใสนะครับด้านหน้าไปแล้วทีนี้ด้านข้างกันบ้างนะครับ
สีเดิมๆนะครับ
สีเดิมๆนะครับนี่มาดูที่ครีบก่อนนะครับตรงนี้นะครับบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นตัว minor change แล้วหรือตัวโฉมสุดท้ายนะครับหรือปี 2014 ขึ้นไปนะลายเส้นก็ให้ดูที่ลายเส้นดีกว่านะครับสวยไม่สวยดูที่ลายเส้นพอนะครับผมกิ๊บเลยนะครับรถก็มีการติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยนะครับมีผ้าม่านให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดภายในต่อนะครับนะให้ดูข้างนอกคร่าวๆก่อนนะบั้นท้ายนะครับก็แน่นอนนะครับไฟจะต้องมีครีบแบบนี้4ครีบนะครับบ่งบอกถึงความเป็น minor change พี่หนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็ดูนะครับ ดูไฟนะครับดูใหม่ๆนะครับดูทะลุไปนะครับ
ครับผม นี่ให้ดูร่องไฟดีกว่า
ใช่แล้วก็ไม่มีนะครับแตกลายงาแต่อย่างใดนะครับไม่มีน้ำเข้า
ใช่ อ่ะ
ครับ
ด้านหลังก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้เป็นเบาะเดิม standard อย่างแน่นอนนี่ทำไมถึงรู้ว่าเป็นเบาะเดิมนะครับนี่เลยนะครับก็เป็นพวก จุดคำเตือนนะครับป้ายคำเตือนต่างๆนะครับลักษณะการใช้เบาะพับเบาะนะครับอันนี้คือจะติดมากับเบาะเดิมๆนะครับผม
ใช่ครับ ตัวใหม่มันจะพับเบาะง่ายนะครับแต่ว่าต้องถอดหัวหมอนออกนะครับเวลาพับเบาะแล้วก็แขวนนะ
อ่าฮะ ตรงนี้พื้นเดิมหรือเปล่าพี่หนึ่ง
พื้นเดิมครับ
อ๋อนี่พื้นเดิมนะ
นี่ดูได้เลยนะครับพื้นเดิมๆนะครับและตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ขันยางอะไหล่ลงมา
ครับผม ตามขอบนะครับไม่มีน้ำค้างไม่มีคราบสนิมนะครับดูรถสวยๆต้องดูกันแบบนี้นะ
แล้วก็อย่างนะครับตัวรถนะครับสวยไม่พอนะครับกับใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับต้องขอแจ้งนะรถคันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เกินนะครับถ้าท่านลูกค้าประวัติดีแล้วก็รายได้พอเพียงกับค่างวด
ครับผม อ่าฮะ ครับผม
นะครับผม
กู้เกินได้เลย
บอกได้เลยว่าเอารถเลยไม่ต้องใช้ตังค์
ใช่นะด้านหลังพอสมควรแล้วลุยด้านในเลยดีกว่าพี่หนึ่ง
ได้ครับ
นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะ4แถวนะครับ เชิญเลยครับผม นะครับฝ้าเป็นฝ้าเดิมนะครับคันนี้ยังเป็นฝ้าเดิมอยู่นะครับเบาะเดิม standard นะครับด้านข้างก็มีการปูพื้นมาแล้วนะครับมีการปูพื้นมาแล้วครับก็คือเป็นปูเป็นลักษณะของสีดำนะครับก็ดูแลรักษาง่ายครับในส่วนนี้เดิมๆนะคันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็คอนโซลกลางก็มีการตกแต่งมาเล็กน้อยนะครับก็เป็นลักษณะของหนังดำนะครับตัดกับลายไม้นะใครที่มองหารถเดิมๆนะครับใช้เงินออกรถน้อยๆนะครับผ่อนสบายๆนะคันนี้แนะนำเลยนะครับราคา 679,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์แล้วครับผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 12,500 บาทโดยประมาณผ่อนเบาสบายนะครับฐานเงินเดือน 25,000 สามารถออกรถได้เลยนะครับอันนี้คุยในกรณีฟรีดาวน์นะครับอยากผ่อนเบาสบายลงมานะครับก็เพิ่มดาวเพิ่มอะไรได้นะครับอ่ะแผงคอนโซลข้างประตูนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับดำสนิทจริงๆนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับ detail รายละเอียด accessory ต่างๆก็คือในส่วนของคอนโซลกลางหรือเบาะหรืออะไรเนี่ยก็ยังอยู่ในลักษณะที่ใสสะอาดนะครับเรียบร้อยน่าใช้ไม่ทรุดโทรมนะอ่ะเป็นยังไงบ้างพี่หนึ่งด้านหน้า
นะครับก็ที่ยืนอยู่แบบนี้นะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับว่าแอร์ก็ฉ่ำจริงๆนะ
แอร์เย็นนะ
นี่นะครับหน้าผมนะครับจากมันๆนะครับแห้งเลยนะครับเพราะว่าโดนแอร์ฉ่ำๆเย็นๆนะครับแล้วแอร์นี่ครับแรงมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องระบบแอร์จะตันแอร์จะไม่เย็นนะครับสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์เราจะทำความสะอาดนะครับเช็คระบบแอร์ใหม่หมดทั้งระบบนะครับระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างเบรกทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับว่า
ครับผม เดี๋ยวคันนี้จะขอสรุปกันอีกหนึ่งรอบหน้ารถพี่หนึ่ง
ได้ครับวันนี้นะครับคันนี้ก็คือรถ Toyota Commuter นะครับปี
ครับผม
2014 นะครับหน้ากันดั้มนะครับจะเป็นหน้าโครเมียม2ชั้นนะครับเป็นเครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาจาก 699,000 บาทไม่ขายนะครับวันนี้ครับน้องโทขายแค่ครับ
679,000 บาทนะครับ
น้องโทครับฝากเบอร์ไว้หน่อย
เบอร์โทรของทูนะครับ 0832222203 นะครับ
ส่วนผมนะครับ 0868656996 นะครับก่อนจะจากไปนะครับฝากติดตามนะครับเพจ Facebook ไว้นิดนึงนะครับกฤษฎากุดคานะครับเป็นกำลังใจนะครับให้เรานะครับทำคลิปวิดีโอ
ครับผม ใช่
รถสวยๆให้กับท่านลูกค้า ในโอกาสต่อๆไป
ครับผม
นะครับนะวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ